สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ มาดูกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สาวป้อมพามาดู เจ้าฮีโน่ เมกา ซีรีส์ห้าร้อยครับ เจ โอ เจ็ด อี นะครับตัวนี้จะเป็นหัวตอนเดียว นะครับ ยังไม่มีลูกค้าผมมาดูเผื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านผู้ชมนะครับ จะทำเป็นรถ ช่วงยาวก็ได้นะครับคันนี้ แคสซีสวยทั้งลำเลย นะครับ ดูเลย ดูด้วยตาของท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ภาพและเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือภาพจริง <laughs> รถที่ท่านได้เห็นคือรถที่จริง <laughs> เอ้ยหาแต่แนวมาพูดเนาะ นะครับแดดมันร้อนครับหาอะไรสนุกสนุกพูดกันครับไป ดูไปด้วย ฟังคำบรรยายไปด้วย รถคันนี้เป็นรถแคสซียาวเลยนะครับ เดี๋ยวดูโค้ดแคสซีก่อน ก่อนอื่นเราตรวจสอบ อ่า ในห้อง โดยสารก่อนนะครับ ห้องโดยสารก็ยังไม่เลยล้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็น หนังนะครับ หุ้มนะครับ ใต้หลังคาก็ซักได้ครับผม ทำเป็นดั้มก็ได้ทำเป็นช่วงยาวก็ได้นะครับ เบาะเอาไปหุ้มอยู่ นะ เออ อันนี้เราจะดูเครื่องกัน เครื่องยนต์ก็ เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบแรงม้า นะครับ โค้ดแคสซีก็ เอฟ ซี เจ็ด เจ เอ็น ดับเบิลยู นะครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องมายังไม่ได้ล้างนะครับถือว่ายังสวย คงความสวย ความเป็นเอกลักษณ์ เดิมๆใต้หัวเก๋งก็ยังไม่ได้ช้ำอะไรมากมายมีขาด เป็นบางที่ นะครับ สนิมก็ยังไม่ได้ กัดจนขาดนะครับมีเป็นบางจุด ไปดูฝั่งนู้น แหนบก็ต้องเสริมนะครับถ้าคุณจะซื้อจริงๆก็ต้องเสริม หัวลากแคสซีก็ได้ตามสภาพก็ได้หรือว่าจะ ทำสีสำเร็จพร้อมที่จะเอาไปใส่กระบะ ก็โทรมาถามได้นะครับ โทรมาถามได้เลย นะครับ เจ โอ เจ็ด อี ตัวนี้จะเป็นเกียร์เร็วนะครับ แต่เกียร์เร็วก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ทุกวันนี้ทดเฟืองท้ายได้ครับ สิบสี่หนึ่ง เอ้ย สิบสามเก้า จบครับ เดิมๆนะครับ พวก แคสซี พวกเบรกกิฟฟี่ก็ เดิมๆ อันนี้ก็แน่นดี แน่น ใช้ได้ แน่นดีครับ ถ้ารถที่มันสภาพดีๆอย่างนี้ ถ้าเอาไปอยู่กับเรามันก็ ยืดอายุการใช้งานไปอีกหลายปี แผงแอร์จะอยู่ด้านข้างนะครับ ใต้หัวก็ยังไม่ผุนะครับ อยู่กับเราได้อีกโดน เป็นห้าปีสิบปีผุละ รถผมก็ สิบกว่าปี ก็ไปเลือกมาสภาพอย่างนี้แหละ สดๆอย่างนี้แหละ ทนครับ ถ้าเรา หารถอย่างนี้ อยู่กับเรา ถือว่า ทั้งถึก ทั้งอยู่ทน อยู่นาน อยู่โดน อยู่จน นะครับ อึสะ ไม่ได้ฟังเสียงนะครับ เสียงก็น่าจะดีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าแบตเตอรี่ไม่มี แดดก็ร้อนวันนี้ นะครับ เจ โอ เจ็ด อี หัวตอนเดียวสีขาว ทำดำก็ราคาอยู่เท่าไหร่นี่แหละ
เจ็ดแสนสาม
เจ็ดแสนสามหมื่นบาท ทำดำ ถ้าเกิดซื้อหัวเคสซีล่ะ
อันนี้ต้องคุยกับแม่
ต้องคุยกับแม่ เบอร์โทรแม่อะไร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดสอง
สามแปดสอง
เก้าเก้าสี่สอง
เก้าเก้าสี่สอง นะครับ ซื้อหัวแคสซีก็คือให้เขาบิ้วข้างในให้ใหม่ เหมือนรถดำทุกประการแหละ แต่ว่า เราเอาไปใส่กระบะเอง ช่วงล้อเนี่ย ยาวนะครับ ยาวนะครับ ใส่กระบะน่าจะเจ็ดเมตร ได้นะครับ ใส่กระบะเจ็ดเมตรได้นะครับ ตัวนี้ ทำเป็นรถ อ่าเคน ได้นะครับ พื้นเรียบติดเคนสองตันเก้าเคนสามตันพวกนี้ยูนิคนะครับ ก็ถ้ารถพวกเนี้ยทำเป็นดัมเคน จะอยู่ราคาประมาณ ล้านสี่หมื่น นะครับ ผมเคยขายไปให้ลูกค้าที่อยู่ ระยอง แล้วก็ลูกค้าที่อยู่สุรินทร์มันแล้วแต่เคน คนนั้นเอาเคนสามตันกว่า แต่อีกลูกค้าสุรินทร์เอาเคนสองตันกว่า จะอยู่ราคาเก้าแสนเก้าแสนแปดใช่ไหม
ถึงร้านอยู่
ฮะ
ถึงร้านอยู่บ่
คันนั้นขายไปล้านเป็นดำเนี่ย ดำดำดำเคนนะครับ คันนั้นดำเคน
มีดำด้วยมีเคนด้วย
อ่าเป็นดำด้วยเป็นเคนด้วยแต่ถ้าพื้นเรียบเคนก็ ตัดดำออกไปก็คุยกันได้ครับมาคุยกันเอานะครับโทรมาคุยได้นะครับ ก็ทำเก็บสีเคสซีเก็บสีหัวภายใน ใส่กันชนเลด กระจก ไฟหลังคา หรือจะหมวกไม่หมวกก็แล้วแต่ผ้าบงผ้าใบเราก็จัดไปให้ นะครับ คุณจะซื้อไปทั้งหลายคนก็ซื้อไปใส่กระบะเก่านั่นแหละ คือเปลี่ยนจากฮีโน่รุ่นเก่ามาเป็นรุ่นใหม่แต่ใช้กระบะเดิมก็มีไปละ
พร้อม ลูกพี่เดี๋ยว
ครับ
จะมาซื้อหรือจะมาขายของถามแค่นี้แหละ
จะมารีวิว
จะมาแนะนำ
รีวิว
จะเอาไปติดดำเคนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ แนะนำขายของขายรถ
อ๋อจะมาซื้อแล้วก็ไปทั้งทั้งทั้งมีเคนทั้งยกดำได้ด้วย
หลายหลายหลายหลากหลายลูกค้าหลากหลาย
อืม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 
ครับ บางคนเขาก็ทำร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง บางคนเขาเอาไปวิ่งดินตัดออกทำดำ
มันมันก็แล้วแต่คนจะใช้ดิ
ครับครับครับผม
ก็ก็ฟังผมก็ข้องใจคนเดินเดินเดินมานี่แหละ
<laughs> ผมมารีวิวขายรถ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเพราะว่าเพราะว่าเขาอยู่ผมมาหกเจ็ดปีแล้วเนี่ย
ครับผมลูกค้าสั่งไว้ อ๋อครับผมครับผม
อ่านี่แหละ ผมผมไม่มีส่วนใต้ส่วนเนี่ยผมก็ อาชีพรับจ้างเหมือนกันผมฟังอะไร
อ๋อ
อะไรทำอะไรได้อะไรเยอะแยะขนาดนั้น มันอะไรทั้งดำทั้ง
ทำได้ ใช่ใช่
เคนอะไรประมาณนั้นน่ะ
ผมขายหลากหลายครับหลากหลายลูกค้าเอาไปทำ
เอาแล้ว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  เวลาเรายกทำเราหมุนเคนไปข้างนู้นบอก
ครับ
มันก็จะยาวดิแล้วมาต่อทะเบียนได้ไหมล่ะ
ได้เขาทำไปหลายคันแล้ว เขาทำหลายคันแล้วพวกร้านก่อสร้างเขาก็หมุนเคไปด้านหน้า
แล้วยกทำ
แล้วก็ เออแล้วก็หินทรายใส่แล้วก็ยกดั้มเหมือนเดิม
อ๋อ
<laughs> ได้เหมือนเดิม
ไม่แค่แค่ข้องใจเฉยก็มาถามดูนี่แหละ
ครับ
อะไรอะไรจะเยอะแยะอะไรขนาดนั้นอ่ะ
<laughs> ครับผมมันมีหลากหลายลูกค้าเขาจะใช้ตามความต้องการของลูกค้า นะครับ ผมทำไปให้ดู
แล้วมันทำได้จริงไหมล่ะ
ได้ได้ทำไปแล้วหลายคันแล้ว
ว่าอ๋อตัวอย่างที่ไหนบ้าง
อยู่ระยอง อยู่
ทำไมใกล้บ้านเราเถอะ
สุรินทร์
แถวนี้มีไหมในเขตบุรีรัมย์เนี่ย
สุรินทร์เด้
อูไหน
อูหันษาอูเสียไก่ปัญญาลุ่งเรืองยนต์
อ่าปัญญาทางพาดเนี่ย
<laughs> อูจูเนีย อูแสนสุขมอเตอร์เยอะ หลายอู
มันไม่ถามอยู่เฉยหรอก
ครับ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 แสดงว่าน้ายังไม่เคยไปเห็นทางนู้นเขาทำขายกันเต็ม
ก็ยังไม่เห็นไงเลยถามเนี่ย
ขับมอเตอร์ไซค์ไปดูเด้อเต็มสี่แยกเลยทางนู้นแหละเขาจอดเต็มอยู่ตอนนี้ก็มีสองคัน จอดอยู่สี่แยก
ปัญญาเนี่ยว่าปัญญาขวามือ
แมน
ทางพาดขวามืออยู่
เสียไก่นั่นละเสียไก่เสียไก่ แก ยังไม่เคยเห็นดัมเคน ดัมเคนก็รถป้ายแดงก็มีอยู่ดัมเคน
สั่งได้
เออสั่งได้
จากเคนก็
คันนี้มีลูกค้าแล้วมาคู่กัน
มาคู่กัน
คันนี้ก็มาคู่กันครับก็สภาพไม่หนีกันหรอกเหมือนเหมือนกันแหละ นี่ สภาพเครื่องอะไรก็คล้ายๆกันนะครับ แต่จะ ต่างกันก็แค่ว่า เออนี่คันนี้มีภายใน มันสดกว่านิดเดียว แต่ไม่เป็นไรล้างออกแล้วก็เหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
ก็น้องป้อมนี่แหละเป็นคนล้างให้ใช่ไหม ไปทำอะไรวันนี้ไปทำอะไรบ้าง
อีกขัดคันออกพรุ่งนี้สองคัน
ไหนไปดูสิพาไปดูสิ ออกพรุ่งนี้สองสองคันบ่
จ้ะ
อาดลำรวยเด้ออีหลายเด้อ ขอให้ได้แฟนหล่อๆรวยๆ คนขยัน นี่ครับอู่รัดดา ทำรถสวยนะครับเก็บรายละเอียดดีนะครับอู่นี้ น้ำฝนก็มาเอาอู่นี่แหละโอ้นี่
สองคัน
พ่อลูกสองคน แม่นว่าเป็นบ้าดังวะน่ะ
นะ
แหม รถจะออกพรุ่งนี้นะครับสองคันนี่ ฮีโน่คันนี้คันซีไทยหรือแท้นี่
ที่แค่ถ้าเป็น
แท้บ่ หัวแคบบ่ อืมสวยนะ ที่ประดับแต่งรถสวยอยู่แล้วครับ เสียดัง
ครับ
เฮ็ดยังเดินนี่ ฮะ ได้เลขตัวใดสวัสดีครับพี่ประดับครับ
อันนั้น
เอา <laughs> โอ้ยแบบแรกไหม แบบแรกนึกว่าใช่ไหม เออโอ้ยแบบแรกไหม
คือกันคือกัน
คือกันคักวะ ได้เลขตัวใดด้วยนี่
เลยเนาะ
คัดไหมคัดหาเลขว่าแม่นบ่ <laughs> นี่นะครับต้องเก็บให้ลูกค้าหมดนะครับ ปล่อยสองคันเต็มมืออื่น
นี่ครับ
นี่นะครับฮีโน่เอ้ยโรบอคอปเอ้ยคันนี้บ่แม่นจะไปเดชอุดมอ่ะ แม่นบ่
ขอนแก่น
ขอนแก่นเด็ก
คันเดชอุดมอยู่ไสคันผู้สาวภูมิงาม ที่ไอ้พามาซื้ออัน คันกาฬสินธุ์เรามาผู้สาวมาซื้อพร้อมกันนะ
คุณชีมะนาว
เฮ้
ทางนาบ้าน
อ๋อสีมะนาวหน้าบ้าน อุ้ยสวยเถอะวะ สีขาวเหมือนรถป้ายแดงเลยเว้ย อ๋อปกติป้อมก็ทำอย่างนี้ เนี่ยทำขัด เนี่ยขัดอยู่ด้วยกันเนี่ย ที่จริงแล้วพี่จะแนะนำเด้อ รถมันเข้าร่มได้อยู่ทำไมไม่เลื่อนมาตรงนี้ <laughs> ฮะดัง รถมันเข้าร่มได้อยู่ <laughs> ขยับมาอีกมันก็ไม่ได้ไปตากแดดด้วยล่ะนี่ โอ้ยเบาดังก็โสดได้นี่ดังพันกรนี่ เพิ่นโสดบ่ก่อฮะ
ต้องทำจะฟ้อง
โสดบ่เบาดัง โสดบ่ โสดโสดเพื่อนอ่ะเฮ้ยบอกบ่เสียงดังเลยคือยังซื้อเลยวะ นะครับ ก็ขยันครับเด็กขยันนะครับ ปล่อยรถพวกนี้สองคัน อันนี้เสร็จไปคันนี้เสร็จไป
อันนี้เช็ดเมื่อวาน
โอ้มาดูรถที่เช็ดเสร็จแล้ว น้องป้อมเช็ดเสร็จแล้วครับมาดูสิ อันนี้ไปทางไหนลูกค้าทางไหนเนี่ย
อันนี้ลูกค้าน่ะ
อืมโอ้ภายในสวยนี่ ลูกค้ากาฬสินธุ์พี่อยู่ไหนคันไหน นี่นะครับอันนี้ก็เหลือเก็บตรงนี้แหละก็เป็น บ่าวดังพันกรนี่แหละเป็นคนเหยียบให้มันนั่นไหนฟังเสียงหน่อยได้ไหม ติดปะเนี่ย โอ้ โอ้ ซื้อที่อู่ประดับนี่ไม่ผิดหวังดอกพี่น้อง เกซีสวย ทำสีเก็บรายละเอียด โอเคใช้ได้ครับใช้ได้ ไหนคันไหนนะลูกค้าโอ้เนี่ย เดี๋ยวรีวิวคลิปหน้า <laughs> เสร็จเขาจะมารับวันไหน
เขาจะมาดูอาทิตย์หน้า
เอามาดู
เขาจะเข้ามาดูก่อน
อ๋อมาดูก่อนอืม
แล้วก็หาเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ขอบคุณครับขอบคุณน้องป้อมน้องดังด้วยครับลูกเจ้าของร้านโอรัตดา นะครับ ส่งรถให้ลูกค้าสองคันรถใครก็ดูเอาเด้ออาจจะเป็น เอฟ ซี หรือไม่ใช่ เอฟ ซี ก็เปิดมาเจอก็รถเจ้าของนั่นแหละ <laughs> อันนี้ไปบุรีรัมย์คันขาวนี่ไปไหน
ขอนแก่น
ขอนแก่น โอ้ยขับเข้าร่มหน่อย <laughs> สงสารวะนั่งตากแดดไหม มานิดเดียวก็เข้าร่มแล้วนี่ <laughs> อ่ะหยอกหยอกน้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะรีวิวรถที่ลูกค้าผมนะครับผมจัดอะไรให้บ้างเขาจัดอะไรบ้างเสริมอะไรบ้างเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ